สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับดีๆเลยนะครับ ในการลับมีดทำครัวครับ เวลามีดทำครัวของเรามันไม่คมนะครับ หรือว่าคมไม่มีนะครับ เราก็จะใช้หินลับหรือว่าไปลับกับครกแบบนี้ครับ แต่วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำการลับครับ ลับด้วยนี่ครับจานเซรามิกนี้ครับ หรือว่าก้นจานแบบนี้ครับ สามารถทำให้มีดของเรากลับมาคมได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟก็สามารถลับได้หมดนะครับ ถ้าเป็นเซรามิกแบบนี้ครับ ไปนะครับ ไปดูวิธีทำการลับมีดด้วย แก้วกาแฟหรือว่า จานข้าวแบบนี้ครับ ก็สามารถลับได้หมดครับ ไปนะครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำการลับมีดนะครับ นั่นก็คือ ยาสีฟันครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเกลือไอโอดีนนะครับ เราจะใช้แค่สองอย่าง จะทำให้มีดของเรากลับมาคมได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ยาสีฟันครับคุณผู้ชมครับ ยาสีฟันนี้มันจะไปเคลือบนะครับ เคลือบตรงพวก มีดครับ รอยมีดนะครับ เวลามีดไม่คมหรือว่ามีด ไม่มีคมนะครับ เราก็ใช้ยาสีฟันนะครับ ทำให้มีดของเรากลับมาคมก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราทาลงไปครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว อีกข้างหนึ่ง แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เกลือลงไปครับ เวลาใส่เกลือให้เราใส่แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการลับเลยครับ ให้เรานี่ครับ ใช้ปลายมีดนะครับ ติดเกลืออย่างนี้ครับ แล้วก็ลูดน้ำเข้ามาครับ เวลาเราลูดให้เราลูดไปทางนี้นะครับ ด้านหน้าแล้วก็กลับมาหาตัวเราครับ เวลาเราลูดให้เราตะแคงด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามีดของเราเนี่ยมันเริ่มคมแล้วครับ เวลาเราลูดนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราลูดสักสิบถึงยี่สิบครั้งก็ได้นะครับ ลูดแบบนี้กดแรงๆหนึ่งนึงครับ ออกแรงกดนิดนึงครับ ไม่ว่าจะเป็น แก้วหรือว่าจานถ้วยก็สามารถทำได้หมดครับ ถ้าเป็นเซรามิกแบบนี้ครับ ลับมีดให้คมได้จริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ในการลับมีด เสร็จแล้วให้เราทำการเช็ดออกครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราทำการลับเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทดลอง หั่นผลไม้นะครับ ว่าจะคมไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ มีดที่เราลับเสร็จเมื่อกี้นะครับ มันคมจริงๆนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยุ่งยากเลยครับในการลับมีดครับ เดี๋ยวเราจะมาดู อีกเล่มนึงครับ อีกเล่มนึงก็คือให้เราใช้แก้วนะครับ แก้วกาแฟนี่แหละครับ ที่เรากินสามารถลับมีดได้เลยนะครับ ก็ให้เราทำวิธีเดียวกันนะครับ ก็คือใส่ยาสีฟันลงไปก่อนนะครับ เวลาเราใส่เราลูบแบบนี้ครับ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ยาสีฟันเนี่ยให้เราใส่ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ เวลาทำการลับมีดนะครับ เพราะว่าในยาสีฟันก็จะไปเคลือบครับ เคลือบทำให้มีดของเรากลับมาคมได้นะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เกลือลงไปครับ ใส่พอประมาณไม่ต้องเยอะครับ ตามด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าก็ไม่ใส่เยอะ ใส่นิดนึงก็พอครับ เสร็จแล้วเรามาทำการลับเลยนะครับ เวลาเราลับให้ปลาย ปลายมีดของเรานะครับ แตะเกลือด้วยนะครับ เวลาเราลูดให้เราลูดไปด้านหน้านะครับ ตะแคงมีดอย่างนี้ครับ แล้วก็ลูดเข้ามาหาตัวเราครับ ชมเห็นไหมครับว่าก้น กาแฟครับมันจะดำนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ ก็คือเราเช็ดออกหมดนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดลองนะครับ ว่า เราจะหั่นผลไม้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ว่ามีดของเรากลับมาคมจริงๆนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ คมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ในการลับมีดวันนี้ครับ ไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ